สำหรับ วิดีโอนี้ก็ นำเสนอเกี่ยวกับแบงค์50 บาท พอลิเมอร์นะครับ สำหรับแบงค์50 บาทพอลิเมอร์นะครับ ได้รับ การจัดทำในช่วงปีพ.ศ. 2539 แบงค์50 บาทพอลิเมอร์นั้นจะมีด้วยกัน2แบบ แบบพอลิเมอร์ธรรมดาแล้วก็แบบ 50 บาทพอลิเมอร์ที่เป็นแบบที่ระลึกในพระราชพิธีกาญจนาภิเษกนะครับ ซึ่งหลายคนแยกความแตกต่างของแบงค์50พอลิเมอร์ทั้งสองแบบไม่ออกเพราะทั้งสองแบบจะมีลักษณะที่คล้ายกันมาก เพราะฉะนั้นแล้วจึงศึกษาข้อมูล ให้ดีๆนะครับแบงค์พอลิเมอร์ที่ผ่านการใช้ ปัจจุบันราคา ยังรับซื้อไม่มากนะครับแต่สำหรับแบงค์50พอลิเมอร์ในอีกรูปแบบหนึ่งที่เขากำหนดมาครับ จะมีราคารับซื้อไม่ต่ำกว่าใบละ 5,000 นะครับ เพราะว่าแบงค์50 บาท ที่เขารับซื้อ เขามันจะมีตำแหน่ง สำหรับแบงค์50 บาทที่มีราคาสูง จะมีแบงค์50 บาทที่มีหมายเลขกำกับแบงค์3จุด ซึ่งปกติทั่วไปนั้นจะมีแค่เพียง2จุดเท่านั้น โดยตัวเลข ที่เหมือนกันซึ่งแบบนี้ที่หายากตัวเลขด้านบน และด้านล่างแบงค์ทั่วไป จะไม่เหมือนแบงค์ทั่วไป แต่จะ มีหมายเลขเพิ่มเข้ามาอยู่ตรงกลางด้วย ถ้าหากมีแบงค์50 บาทที่มี3หมายเลขแบบนี้ ก็ เขาก็จะรับซื้อในราคาสูงนะครับยกตัวอย่างเช่น9ทธง42303เนี่ยครับหมายเลขกำกับ ของธนบัตรจะเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนมากจะมีอยู่แค่ สอง บนกับล่างแค่นั้นครับแต่ถ้าจะมี3มาด้วย3ตำแหน่งนะครับก็คืออยู่ตรงกลาง ตรง ข้างตัวหนังสือครับ ล่างตัวหนังสือครับ ถ้ามีแบบนั้นเขาก็จะรับซื้อ ราคาสูงครับ ครับ ขอบคุณ สำหรับที่ติดตามชมนะครับทุกท่านแล้วก็ สำหรับวิดีโอต่อไปผมก็จะ นำเสนอ ธนบัตรและเหรียญต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ สำหรับที่มีราคาสูงๆแล้วก็ ที่ท่านหาได้ไม่ยากครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ